สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราพามาเที่ยว
เขายายเที่ยงค่ะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราพามาเที่ยว
เขายายเที่ยงค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เขายายเที่ยงนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้เรามาถึงนะคะ เกือบจะ10 โมงนะคะ นี่ขึ้นมาก็มาเลยนะคะ ริมสันเขื่อนแล้วก็ มีที่จอดรถนะคะ ไว้บริการ ค่ะ มาถึงตอน10 โมงก็จะมีร้าน เปิดเป็นบางร้านนะคะ แต่คิดว่าวันเสาร์อาทิตย์คนน่าจะเยอะ แล้วก็เปิดหลายร้านนะคะ วันนี้เรามาวันอังคาร กังหันลมยายเที่ยง นี่ ใครอยากได้หมวกสวยๆก็มีนะคะ นี่ เออโอ้แล้วนั้นก็น่ารัก กันหนาวไงกันหนาว นี่มากังหันลมก็ต้องซื้อกังหันลมสักหน่อย อันเล็กกี่บาทคะ35เอาไปโต้ลมสักหน่อย <laughs> โอ้วันนี้ลมแรงนะคะ แล้วก็ อากาศเย็นด้วยน่ารัก เอากังหันไหม <laughs>
ไม่มีตัวใหม่แล้ว
ได้แล้ว35 บาทครับผม ดูดิ ลมหมุนเอง 35 เดี๋ยวเราเติมพลังกันก่อนนะคะ เดี๋ยวรอส้มตำด้วย แซ่บๆเลยจ้า ยั่วๆ
นี่นะ
A few moments later.
นี่กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ กินข้าวเสร็จแล้วเราก็ต้องยก เศษขยะไปทิ้งเองด้วยนะ เพราะว่า คนต่อไปจะได้มานั่ง ต่อได้ นี่เดี๋ยวโซนตรงนี้นะคะ ตะกี้มีทัวร์มาลง น่าจะเป็นของบริษัท นี่ตรงนี้มี จุดทิ้งขยะนะคะ เขียนบอก ชัดเจนว่าขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล ขยะย่อยสลาย ขยะอันตราย เราจะไปเช่าจักรยานนะคะ ปั่นกัน สถานที่เช่าจักรยานก็จะอยู่ข้างๆกับร้านอาหารที่เรานั่งกินนะคะ อยู่ตรงนี้ จุดตรงนี้นะคะ ชื่อ เดี๋ยวเราเดินไปดู นี่ โซนจักรยานนะคะ ก็จะอยู่ข้างๆกับที่จอดรถ แม่เราปั่นคู่ไหม นี่ <laughs> มีรถคู่ด้วย เดี๋ยวเราไปดูราคานะคะ ตรงนี้เป็นจุดบริการจำหน่ายตั๋วนะคะ
หัวกี่บาท
ปั่นเดี่ยว 40 ปั่นคู่ 80 นะคะ แล้วเราก็จะได้ตั๋วมานะคะ นี่ คนละ 40 บาท ต่อชั่วโมง อ๋อ ได้หนึ่งชั่วโมง <laughs> เย้ ไป แต่เหมือนที่นี่มันจะมีแบบพวกรถกอล์ฟด้วยนะ แต่ว่านู่นจะอยู่โซนตรงนู้นนะคะ รถกอล์ฟอยู่ตรงนู้น ถ้าใครสนใจก็ไปฝั่งนู้นนะ ใกล้ๆกัน โอเค เดี๋ยวเราเลือกรถกันก่อน นี่ แล้วเขาก็จะมีบอกเส้นทางนะคะ นี่ ว่าปั่นจักรยานโซนไหนนี่เลย เส้นทางจักรยานนะคะ Let's go
Another year is gone, but baby, all I know is that I want you here under the mistletoe. We know that months flew by, now you're a part of me. You are my only wish under the Christmas tree. All I want is that the year ends like it started. Nothing else matters. All I want is for this Christmas to be magical for me and you. And when the moment
เดี๋ยวไปตามทางเลยจ้า อันนี้ที่เรามาเมื่อเช้านะคะ ถึงแล้ว เย้ เต็มนะตอนเราออกไปรถโล่งเชียร์ นี่ นักท่องเที่ยวแวะมาเรื่อยๆนะคะ หมดสภาพกันเลยทีเดียว
Later.
เย้ จบลงแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะ ใครชอบนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวเขายายเที่ยงนะคะ ก็แวะมาเที่ยวกันได้นะคะ บรรยากาศดีนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย